สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Aoffer Caster นะครับวันนี้อยู่กับผมและเกม Inazuma Eleven Victory Road นะครับ อันนี้เป็น demo เนาะอันนี้สามารถโหลดมาเล่นกันได้นะครับ จากใน Steam เนาะ อ่าอันนี้เป็นเกมจาก การ์ตูนนะครับการ์ตูนที่ชื่อว่านักเตะแข้งสายฟ้าเนาะ อันนี้ก็คือโหมด ของเกมนะครับแต่บางโหมดยังล็อกอยู่เนาะเพราะว่ามันยังเป็นภาค demo อันนี้ ผมจะลองเล่นกับบอทให้ดู โอเคอันนี้ก็คือระดับความยาก อันนี้ผมปลดถึงขั้นที่สองแล้วเนาะ อันนี้ขั้นที่สองนี่ ฝั่งบอทนี่คือเป็นตัวทองหมดแล้วนะครับนี่ผมว่าผมน่าจะสู้ไม่ไหว เราจะเล่นแค่ระดับแรกแล้วก็เอา ทีมสุดท้าย
This is a highly anticipated showdown.
โอเคอันนี้ก็คือผมเล่นมา
Who's gonna win?
สักระยะหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ก็ทีมเวลสิบเจ็ด ส่วนบอทก็เวลสิบ นี่ก็เป็นฉากเดินลงสนาม
The Inazuma All-Stars.
ฝั่งตรงข้ามนี่รู้สึกว่าจะเป็นทีมจาก ต่างดาวนะ
They've overcome every challenge they've faced so far. I'm looking forward to seeing what plays they'll be showing us.
แต่ภาค นั้นผมไม่ได้ดูเนาะ ผมดูจบ แค่ตอนที่เจอกับ แข่งต่างดาวนะครับแล้วผมก็ไม่ได้ดู อีกเลย
With peak tension, here comes the kickoff.
มาดูอีกทีภาค Inazuma Eleven Go นะ อันนี้เกมนี้ก็จะมีตัวละครสองภาคเนาะก็คือภาค Inazuma กับ Inazuma Go นะ
Sherwin has extraordinary ball control.
อันนี้ผมจะยิงอะเนาะ
Clear. Can they stop this?
นี่สังเกตไหมครับถ้าสมมติถ้าเรายิงช้าในกองหลัง เขา จะตั้งเป็นกำแพง
Safe in the keeper's hands.
มา มันจะลดความแรงของ ลูกฟุตบอลที่เราเตะไปนะ
Aphrodite is holding possession nicely. More. What kind of attack can we expect? Clear. Getting into defensive position.
นี่ผมจะใช้ท่า เลี้ยงผ่านไปเลยนะ
Blaze is leaving the defense behind.
โอเคหลังจากนั้นก็
Can they make it?
ยิงเลยนะ อันนี้เป็นตัวละครจากภาคแรกนะครับ
Stopped it with ease.
เป็นตัวละครที่ผมชอบเนาะ
The coach's skill is really shining.
โอเคอันนี้ก็จะเป็นแท็กติกนะครับอันนี้บอทใช้แท็กติกแล้วผมใช้
Here come the special tactics.
ตอนใช้แท็กติกนี่ก็จะเพิ่ม buff ให้กับทีมเรา
That's an intercept right there.
よし。
Blaze, Blaze is rushing in.
อันนี้ผมใช้แล้วครับ
Let's see what pays off.
ท่าอัคคีสลาตันนะครับ อันนี้ผมจำได้ท่าเดียวนะ
The force on that one.
ท่าอื่นจำไม่ได้ละ
They've scored!
นี่อันนี้คือโกฝั่งตรงข้ามค่า defense เหลือน้อยแล้ว ก็เลยโดนยิงเข้าประตูไป
I'd like to see them stretch this lead even further.
守りを固めるぞ。
There goes the ball.
頼む。
よし。
อันนี้เป็นตัวละครจากภาคโกนะครับ
Blaze
ชื่อเวก เตอร์เนาะอันนี้เป็นตัวละครที่ผมชอบ
shaking off the opposition.
อันนี้ผมจำชื่อภาษาไทยไม่ได้เนาะ
Chew on this! Doom Sword Slash!
Doom Sword Slash นะ อันนี้ชื่อภาษาอังกฤษนะ
With a solid save!
อันนี้เป็น เอ่อ ตัวเอกจากภาคแรกครับ เป็น ภาคโกนะครับผมพูดผิด
Can't quite get the ball.
นี่ตัวนี้ ชื่อเทนมา
Blake is leaving the defense behind. Blake passes to a teammate, switching to the other flank.
นี่ผมจะส่งให้เพื่อนยิงนะ เพราะว่า ตัวนั้นใช้ท่าไม่ได้นะ ติดคูลดาวน์นะ
With an incredible shot!
อันนี้จริงยิงธรรมดาก็เข้านะครับ เพราะว่าค่า defense เหลือน้อยแล้ว
They landed a decisive blow with this breach.
โอเค สองศูนย์แล้ว
Right, they're in the lead, but they can't relax just yet.
ความพิเศษ ของการ์ตูนเรื่องนี้ก็ คือ ตะ ข่ายโกจะเหนียวนะ ไม่ว่าจะยิงแรงแค่ไหนก็คือไม่ขาด
Sherwin has nabbed the ball. よし。 Moore with a chance. They're taking a shot here.
นี่ผมจะยิง เลยแล้วกันเนาะเพราะว่าใช้ท่าไม่ได้
It's safe in the keeper's hands. Oh no, they've blown the pass. Treasure.
ท่าตัวนี้ท่าก็ติดคูลดาวน์อยู่นะ ผมจะส่งให้โกเอนจิแล้วกัน
Oh ho, so it's come to this.
ไม่มี
頼む。
よし。
อ๋อ โกเอนจิอยู่นู่น
俺だって。
光ダッシュ。
ตัวนี้ก็รู้สึกว่าน่าจะภาคแรกนะครับ
Extraordinary ball control. Going for a goal here.
行くわよ。
อันนี้กองหลังฝ่ายตรงข้ามใช้ท่าป้องกัน
Clear is keeping them in check. Right has been shaken off. The Cryptic Find, Aquilina Schiller, with an eye for tactics as keen as ever.
โอเค เราแย่งบอลกลับมาได้แล้ว
You can feel the tension.
นี่ผมจะส่งให้โกเอนจิเนาะ เพราะว่าโกเอนจิน่าจะใช้ท่าได้ ทำไมมัน ไม่
Blaze with a chance for a goal. Takes the shot.
เนี่ยยิงเลยแล้วกัน <laughs> ฮ่ายิงใช้ไม่ได้นะ โอ้โห ปาอุกกาบาตใส่เลย
Handled that one. There's the whistle for the end of the first half.
โอเคอันนี้หมดเวลาครึ่งแรก นี้ผมจะสคิปไปเลยนะครับ อันนี้ผมจะใช้ตัวเดิมเนาะ ผมจะไม่เปลี่ยนตัวแล้ว
And the second half is officially underway.
โอเค ครึ่ง หลังเริ่มแล้ว
Hmm, a little harsh, I'd say.
เอ้า สไลด์ไม่โดนบอล
I wonder where the game will go from here.
そうはさせないよ。
That's an intercept right there. Play breaks through them like nothing.
ไปเลย อัคคีสลาตัน
This is it! Fire Tornado!
น่าจะเข้านะครับ เรียบร้อย สามศูนย์
Beautiful goal! They're riding high, and they've got their coach to thank for it. More pressure! More! What kind of attack can we expect?
ไป รอยัลแลนเซอร์
Royal Lancer!
โอ้ไม่เข้านะ แต่ก็ลดพลังไปได้เยอะอยู่
The Pan-Galactic Passion! Isn't letting that one in.
ที่ผมตัดสินใจช้าไปหน่อย
お願いします。
More! More! Is holding possession nicely. Can they make it?
ไม่ยิงธรรมดาน่าจะเข้านะ
It's in!
โอเค สี่ประตูต่อศูนย์แล้ว อันนี้บอทยังไม่ เก่งมากนะ
There's only one side in it at this point.
เพราะว่า เวลผมเยอะแล้ว
Victory seems certain.
แต่ระดับสองก็คือสู้ไม่ไหวนะครับ เพราะว่ามันตัวทองหมดเลย
Their line has been broken.
อุ๊ย เกือบ เกือบไปแล้ว อันนี้คือถ้าส่งกันไปกันมา มันจะบวกพลังให้
Stopped it with ease. Volley! Didn't see that coming.
ทำให้ลูกมัน มีพลังมากขึ้น
Pressure! You can feel the tension.
ผมจะยิงเลยแล้วกันเนาะ ดูมซอสสแลช
What's the damage after that special shot?
เยื่อไทต้าก็กันไม่ได้
これが俺の実力だ。They've put on an all-around incredible performance. Fantastic football! さあ行くBlade has extraordinary ball control. Blade is rushing in. Let's see if it pays off.
โอ้ท่าติดคูลดาวน์
Oh ho! So it's come to this. That pass isn't happening.
อันนี้ผมทำอะไรก็ไม่รู้นะ อันนี้ไม่เข้าใจตัวเอง ผมใช้ท่าแย่งบอล
Here we go! Cyclone Sprint!
ผมหาโกนจิไม่เจออ่ะ
Can they stop this? It's safe in the keeper's hands.
โอ้โกนจิอยู่นู่น อันนี้คือผมช้าไปนะ เอ้า โอเคชนะอยู่
Moore is holding possession nicely. Clear, getting into defensive position.
ผมว่าโกนจิน่าใช้ท่าได้นะ โอ้ใช้ไม่ได้หรอ
They're taking the shot here.
ติดคูลดาวน์นะ
Volley! Stopped it with ease. Here we are nearing the end of the second half. Yuki! Tactics!
お願いします。
That pass isn't happening. No stopping the opposition.
เอา
The referee's whistle ends the match.
เอ จบแมตช์แล้วนะครับ
What an impressive win!
The flow of this game was truly excellent.
อ่าพอเรา แข่งจบตัวละครก็จะได้
We need to be celebrating these players today.
อี เอ็กซ์ พี นะครับ แล้วพอ level up ตัวละครก็จะแข็งแกร่งขึ้น นี่อันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับ Inazuma Eleven Victory Road นะ อันนี้สามารถไปลองโหลดมาเล่นกันได้นะครับ ใน Steam เนาะ คลิปนี้ผมขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบายครับ